หนังสั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่สร้างขึ้นเพื่อเข้าร่วมประกวดโครงการโตไปไม่โกง และเพื่อความบันเทิง เหตุการณ์และการกระทำของตัวละครเป็นเหตุการณ์สมมุติ มิได้มีเจตนาชี้นำชักจูงให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางคณะผู้จัดละครต้องขออภัยมา ณ โอกาสนี้
นักเรียนคะจัดโต๊ะให้เรียบร้อยค่ะวันนี้มีสอบนะคะ ครูจะแจกกระดาษข้อสอบแล้วนะ ส่งไปลูก
เฮ้ยข้อสอบยากมากเลยอ่ะ โอ้ยากจริง
มีอะไรหรือเปล่าลูก หนูอยู่ชั้นสิบสองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแม่หลังนึกขึ้นได้ว่าแม่ตรวจข้อสอบห้องลูกเสร็จแล้วแม่ฝากเอาไปแจ้งเพื่อนๆด้วยนะแม่มีธุระด่วนวานหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เอาละค่ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาประกาศคะแนนสอบนะคะที่ที่เราสอบครั้งที่แล้วน่ะ โดยเลขที่หนึ่งณัฐพัฒน์ ยี่สิบเก้านะคะ โอ้เสียดายค่ะแค่คะแนนเดียวเอง เลขที่สองได้สิบแปดค่ะ เลขที่สามได้ยี่สิบเอ็ดค่ะ เลขที่สี่สิบหกค่ะ สุวิชยาเลขที่ห้า
ค่ะแม่
ได้เต็มนะลูกปรบมือ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เลขที่หกได้สิบแปดค่ะ เลขที่เจ็ดสิบเก้า เลขที่แปดได้แปด เลขที่เก้าได้สิบเอ็ดค่ะ และสุดท้ายเลขที่สิบได้สี่ค่ะ หลังเลิกเรียนแล้วสุวิชยามาพบแม่ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
มีแค่หนูคนเดียวที่ได้คะแนนสอบเต็มและตอนนี้ก็มีโครงการสอบข้อสอบระดับจังหวัด แม่คิดว่ามันเหมาะสมกับลูกนะ
ก็ได้ค่ะ
คะแนนข้อสอบระดับจังหวัดเธอออกแล้วนะ เธอได้ศูนย์คะแนน ตอนนี้เธอทำข้อสอบแม่ ทำไมเธอถึงทำได้ล่ะ
คือจริงๆ หนูทำไม่ได้หรอกค่ะ หนูแค่เปลี่ยนกระดาษคำตอบ หนูไม่อยากสอบตก
แล้วเวลาที่ครูสอน ทำไมเธอไม่ตั้งใจเรียน
หนูขอโทษค่ะ
ในเมื่อเธอโกงข้อสอบครูแล้ว ครูจะให้เธอติดศูนย์ แล้วค่อยไปแก้ตอนปิดเทอมแล้วกัน
เปียวเป็นอะไรหรือเปล่า เขาขอโทษที่ทำให้แกเสียโอกาสนะ จริงๆ มันควรจะเป็นแกที่ได้ไปอ่ะ ช่างมันเถอะ
สาม
ตอนนี้นะคะเราก็จะพามาดูเบื้องหลังกันนะคะว่าการถ่ายหนังสั้นของเราเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ หนูขอโทษค่ะ
ถามมาถาม มันอะไรคนชอบ
มันเทศ
ไม่ใช่ มันอะไรนะ
มันทอด
คนชอบ
มันเป็นใคร
มันชอบเขา
มันอะไรวะ มันอะไรอ่ะ
มันมี
เออ หนูอยู่ทับไหนคะ